สวัสดีครับผม jam aromdee นะครับวันนี้ก็อีกหนึ่งคลิปนะครับ พร้อมกับซาวประกอบก็คงจะเป็นเสียงห่านเหมือนเดิมนะครับไม่มีดนตรี <laughs> พูดไปมันก็ร้องกราบกราบกราบกันไปอยู่ข้างด้านหลังผมนี่แหละอ่ะ วันนี้มาเรื่องกล้วยกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมต้องบอกว่าถ้าจะปลูกกล้วยให้รอดนะครับต้องปลูกแค่3ไร่5ไร่พอ เพราะว่าถ้าคุณปลูกมากกว่านั้นคุณจะไม่มีเวลาดูแลไม่ทั่วถึง ปลูก3ไร่5ไร่คุณก็ได้ปีละแสนแต่ถ้าปลูก10ไร่ทีเดียวเนี่ยคุณได้ไม่กี่หมื่นนะครับเพราะว่าการดูแลไม่ถึงคุณภาพกล้วยเลยกลายเป็นกล้วยเหมามันไม่ได้ราคา อ่ะนี่ที่ผมบอกว่า 1,000 หน่อ ลงแค่3ไร่พอแล้วคุณจะรอดในปีแรก ส่วนจุนจะขยายไปยังไงนั่นในปีที่2นั้นนะเป็นเรื่องที่ต้องว่ากันต่อไปขยายได้เพราะว่ามีทุนแล้ว เรามาดูรายได้นะครับว่า 1,000 หน่อเนี่ย1ปีกับ3ไร่เนี่ยคุณจะมีรายได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ ผมคิดแค่ถ้า1เครือเนี่ยขายได้แค่เครือละ100บาทพอ แค่นี้10เครือก็1,000 100เครือก็ 10,000 ถ้า 1,000 เครือใน3ไร่ คุณก็จะมีรายได้ประมาณ 100,000 บาทต่อ3ไร่ต่อปีแรกเท่านั้นนะครับ เพราะว่าปีที่2เนี่ยมันตัดได้หลายรุ่นมากกว่านั้น นี่แหละครับผมถึงบอกว่า ปลูก3ไร่พันหน่อ เอาให้รอด แล้วคุณจะรอดจริงๆเพราะว่า3ไร่เนี่ยคุณดูแลคนเดียวได้ที่เหลือพ่อแม่พี่น้องก็ไปทำมาค้าขายอย่างอื่น3ไร่เนี่ยคุณใช้แรงงานคนเดียวคุณก็ประหยัดแต่ถ้า10ไร่เมื่อไหร่เนี่ยคุณคนเดียวไม่ไหวนะครับ การใส่ปุ๋ยเนี่ย3ไร่เหมือนกันเนี่ยเดือนละครั้ง ก็ครั้งละ3ลูกก็คือตีเฉลี่ยครับไร่ละ1ลูก ถามว่าน้อยไปไหมไร่ละ1ลูกมันก็ไม่น้อยอะครับ3ไร่ก็3ลูกเพราะว่าเราปลูกทีฝนตกนั่งน้ำมั่งมันก็ไหลกระจายกันไปอยู่ใน3ไร่นั่นแหละ แต่ถ้าเราปลูก10ไร่นะครับพันหน่อเหมือนกันเนี่ยคุณต้องหว่านวิ่งหว่านใส่ปุ๋ยเลยครับเพราะว่าพื้นที่มันห่างกันมากอัตราการสูญเสียมันเยอะ1ไร่1ลูก3ไร่ก็คือใช้ปีนึงประมาณ30ลูกไม่เกินนี้ แต่ถ้าคุณปลูก10ไร่คุณต้องใช้ถึง70ลูกนะครับ ถ้าคุณต้องใช้ถึง1ลูก เพราะฉะนั้นแค่ค่าปุ๋ยอย่างเดียวเนี่ยก็ต่างกันแล้วครับระหว่าง3ไร่กับ10ไร่เนี่ย คุณจะประหยัดปุ๋ยไปได้ประมาณ70ลูกต่อปี นี่คือข้อที่ผมบอกว่าต้องปลูก3ไร่ แล้วเรื่องน้ำครับน้ำเนี่ยถ้า10ไร่เนี่ยคุณต้อง สูบน้ำขนาดไหนเพื่อที่จะให้ชุ่มทั้ง10ไร่ ใน1ปี แต่ถ้า3ไร่ใน1ปีเนี่ยใช้ประปาอย่างผมเนี่ยสบายๆครับ ไม่มีเครื่องสูบน้ำไม่ต้องเจาะบ่อบาดาลครับบ้านผมไม่ได้ใช้ แค่น้ำประปาเปิดใส่บ่อแล้วก็ลดไปทยอยลดไปเรื่อยๆเรื่อยๆทีละวันละ2งาน3งานก็ลดไปครับ เพราะฉะนั้นมันจะประหยัดไปเยอะ พันหน่อเหมือนกันนี่แหละครับ นี่เราลองมาดูซิว่าการปลูกแบบผม3ไร่เนี่ย หญ้าแทบจะไม่ต้องได้เลยนะครับเพราะว่ากล้วยมันจะคลุมหมด แต่ถ้าคุณปลูก10ไร่พันต้นเนี่ย ตัดทุกวันครับพอตัดถึง10ไร่ทางด้านปลายด้านหัวยาวอีกแล้วครับนั่นแหละคือข้อแตกต่างของ แรงงาน10ไร่เนี่ยคุณจะต้องเอาทั้งครอบครัวไปทุ่มเทกับกล้วยแค่พันต้น แต่ถ้า3ไร่เนี่ย1คนเนี่ยดูแลได้นะครับ1งาน3ไร่พันต้นเนี่ย กล้วยดูแลคนเดียวสบายๆมันผมทำนะผมก็ทำดูคนเดียวครับครอบครัวไม่ต้องยุ่ง ส่วน ถามว่ามีที่10ไร่อยากจะปลูก10ไร่เอาไว้ปีที่2ปีที่3ครับค่อยขยายไปเมื่อปีแรกมีรายได้แล้วคุณถึงเริ่มขยายไปปีที่2ก็เริ่มขยายกิจการไปครับ ตอนดีปีแรกถ้าเสียดายดินก็ปลูกพริกปลูกมะเขือปลูกผักปลูกอะไรกินมันไปก่อนแล้วปีที่2ก็ค่อยขยายนั่นแหละคือจะรอดแต่ถ้าวันนี้คุณบอกว่า 1,000 หน่อตัดสินใจทีเดียวเลย10ไร่ คุณล่ม เพราะว่า1คุณจะท้อระหว่างที่ไม่มีรายได้ใน1ปีนั้นคุณจะไม่มีรายได้ไง ถ้าคุณเอาพื้นดินทั้งหมดไปปลูกกล้วยแล้วเนี่ย10ไร่ ความแตกต่างมันอยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นโครงการเนี้ยผมถึงบอกว่า 1,000 ต้นเนี่ยปลูกแค่3ไร่เนี่ยคุณเอาชีวิตให้รอดก่อนแล้วปีที่2ค่อยขยาย พอปีที่2ปุ๊บคุณมีรายได้จากปีแรกแล้วไง คุณก็จะมีกินมีใช้มีประทังค่อยๆปลูกไปเดือนละไร่เดือนละไร่ก็ยังได้ครับในปีต่อๆไป เนี่ยถ้าปลูกแบบเนี้ยคุณรอดเหมือนผมครับและอาจจะมีรายได้เงินล้านเหมือนผมอีกเช่นกันครับวันนี้ลุงแจ่มครับก็นำเสนอทฤษฎีที่คิดขึ้นมาเองนะครับ เราบอกว่าผมคิดแบบนี้มานานแล้วผมก็ลงมือทำแบบนี้จนกระทั่งผมประสบความสำเร็จ ในระดับหนึ่งไม่ใช่คนรวยนะครับแต่ว่าเป็นคนที่เป็นหนี้แล้วมีปัญญาใช้หนี้ไม่ใช่ต้องทับถมหนี้กันไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันไม่ใช่แล้วครับ สมัยนี้อย่าไปฟังใครมากนักเอาทฤษฎีที่มันเป็นความจริงที่เรามองเห็นได้ ถ้าทำแบบนี้รอดนะครับรอดจริงๆส่วนเรื่องการดูแลนั้นนะเดี๋ยวผมก็จะค่อยๆพูดกันต่อๆไปตอนนี้ห่านมาอยู่ข้างๆผมแล้วครับมันร้องใหญ่อ่ะวันนี้สวัสดีครับ